วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน เราเริ่มตัดเมลอนแล้วนะ เมลอนของเราอะ ณ วันนี้เราตัดพันธุ์ไข่ทองคำได้แล้ว จันฉายอะตัดได้ก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 วันไปแล้วแหละ แต่วันนี้เริ่มตัดไข่ทองคำแล้ว ส่วนเมลอนพันธุ์ตาข่าย งวดนี้แทบไม่ได้เลย ได้แค่ไม่กี่ลูก ก็ส่งให้กับคนที่เขาจองไปแล้วนะ ไอ้พันธุ์ตะข่ายข้างในสีส้มหรือว่าข้างในสีเขียวอะได้น้อยมาก ก็ส่งไปให้สองสามเจ้าที่เคยสั่งเอาไว้ ตอนนี้ใครอยากจะมาตัดเมลอน เป็นพันธุ์ไข่ทองคำนะ เชิญได้เลยที่สวนเมลอนของละออฟาร์ม เริ่มทยอยตัดแล้วนะ วันนี้ที่ประจวบก็มารับไปแล้ว เห็นไหม ต้นมีไวรัสเหมือนเดิม แต่ลูกไม่มีผลเท่าไหร่ ถามว่าไม่มีผลไหม บางส่วนก็มีนะ บางหัวแปลงนู้นอาจจะมี แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วอะน้อยมาก ส่วนตะข่ายอะนะหมดแล้วนะ ตอนเนี้ยตะข่าย ร่องของตะข่ายเนี่ย ได้ไม่กี่ลูกหรอก ตายหมดแล้ว มันไวรัสจัดเลยอะ ส่วนผิวเรียบได้อยู่ ตอนนี้ถ้าใครอยากจะตัดเมลอนเชิญได้เลยนะ ที่สวนเมลอนละออฟาร์ม คาดว่าน่าจะอยู่ได้ถึงประมาณวันที่ 20 น่าจะได้ วันนี้วันที่ 5 นะ ก็อีกประมาณ 15 วันน่ะ น่าจะยังไม่หมด เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจจะตัดเมลอนที่ละออฟาร์ม เชิญมาได้เลย มาเลือกตัดได้เลย ตอนเนี้ยหวานแล้ว หวานประมาณ 14 ถึง 16 บิต ที่บอกระยะห่างหน่อย เพราะว่าบางลูกก็ได้ 16 บิต บางลูกก็ได้ 14 บิต แต่ 14 บิตเนี่ยก็เกินค่าที่เราเคยตัดแล้วนะ ปกติ 13.5 เราก็ตัดแล้ว เมลอนเราถามว่าหวานไหม มันก็หวานนั่นแหละ แต่มันไม่ได้หวานปรี๊ดเหมือนที่อื่น แต่งวดเนี้ยหวาน หวานเลยอะ เพราะได้ถึง 16 บิต แปลงเนี้ยที่ตัดคราวที่แล้ว 16 บิตเหมือนกัน ตอนเนี้ยเตรียมแปลงแล้ว มีโรงเรือนที่ปลูกเมลอนอยู่สองโรงเรือน ก็คือโรงเรือนที่กำลังตัด ส่วนอีกโรงเรือนหนึ่งนี่ ผสมเกสรเรียบร้อยแล้วล่ะ ที่ไม่เข้าไปเพราะว่าเราเข้าโรงเรือนที่ตัดอยู่ มันก็จะเอาแมลงเข้าไป โรคแมลงซึ่งมันไม่ดี ส่วนใหญ่เราก็ไม่เข้าหรอก อันเนี้ยของเดือนหน้าสำหรับงานมรดกโลก ก็เหมือนเดิมเลยอะ ตะข่ายอะ มันไม่โต แล้วก็มีไวรัสให้เห็นละ ดอกก็บานดีนะ ผสมเกสรกันแล้วก็ติดพอสมควร ก็ประมาณมรดกโลกก็มาเจอกันได้นะ ที่ซุ้มของละออฟาร์ม ในโซนเกษตร หวังว่าจะได้นะ เพราะว่าทางเกษตรยังไม่ได้บอกเราว่าเราอะจะได้ไหม แต่เราหวังว่าเราจะได้ขายในโซนเกษตรนะครับ มาดูกันได้ มาตัดเมลอนกันได้ มาเจอกันได้ที่ละออฟาร์ม
แล้วเจอกัน ละออฟาร์ม